สวัสดีครับ FC ท่านครับกลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดีวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ อยู่กันที่เดิมครับ ศูนย์รวมยนต์มือ 2 คุณภาพดีเกรด A นะครับเสรีไทย 64 ต้นยูสคาร์นะครับ วันนี้มาอัปเดต Fortuner หน้าแชมป์กันนะครับ เป็นรุ่นที่น่าใช้งานแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรุ่นไหนอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้จับมาเป็นตัวอย่าง 3 คันนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เลย มีให้เลือก 3 สี สีขาวนะครับผม สีดำ และก็สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็น Toyota Fortuner หน้าแชมป์รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2 คัน เครื่องเบนซิน 1 คันนะครับ ใครกำลังหารุ่นไหนอยู่ อย่าลืมติดตามในรีวิวนี้นะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย แล้วก็กดติดตามแจ้งเตือนไว้นะครับ ไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์ครับ เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพครับ นี่ฮะ Fortuner โฉมหน้าแชมป์สวยๆ ทุกคันเลยนะครับ ราคาประหยัดนะครับ จากราคาหลักล้านลงมาเหลือราคาหลักแสนนะครับคุณผู้ชม ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ เป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องครับ ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากนะครับ วันนี้ต้นยูสคาร์นำมารีวิวเป็นตัวอย่างให้ดูกันนะครับ 3 คันนะครับ แล้วก็ยังมีรถอื่นๆ มากมายหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งซีดานนะครับ Honda Accord Civic Camry มีหมดเลย รวมถึงรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบรนด์อื่นด้วย Isuzu Mu X ก็มีนะครับ รถตู้อเนกประสงค์ก็มีนะครับ Eco Car ก็มี 4 ประตู กระบะ 4 ประตู เกียร์ออโต้ กระบะ 4 ประตู เกียร์ธรรมดา หรือว่ากระบะแคปมีหมดเลยนะฮะ วันนี้มาอัปเดต Fortuner หน้าแชมป์กันนะครับ 3 คันนี้ ท่านใดสนใจรุ่นอื่นก็ติดตามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาเบอร์โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ นี่ครับ สวยๆ ทุกคันเลย Fortuner หน้าแชมป์ ใครสนใจคันไหนเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมเข้ามาได้เลย อย่าลืมแจ้งเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ 095 056 6926 ครับ นี่ครับ มาเริ่มต้นที่ปี 2012 ก่อนก็แล้วกัน คันนี้ครับ เป็นตัวเครื่อง 3,000 นะฮะ ตัวท็อปขับ 4 3.0 D4D VN Turbo เป็น Full Time 4 Wheel นะครับ คันนี้สีบรอนซ์เงินเป็นรุ่นท็อปนะครับ ขับ 4 ปี 12 ราคาตั้งขายเพียง 579,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์เดิมๆ ใช้งานไป 170,000 โล สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย และได้ตัวท็อปเครื่อง 3,000 4 Wheel ด้วย เรียกว่าขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆ เลยครับคุณผู้ชม ยังเป็นรถที่น่าใช้งานสำหรับรุ่นนี้เพราะราคาถูกจับต้องได้ครับคุณผู้ชม ได้ตัวท็อปสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับ คุ้มแน่นอน ออกใหม่ป้ายแดงก็ล้านอัพแน่นอนนะครับ เกือบล้านกลางๆเลยสำหรับตัวนี้นะฮะ วันนี้ราคาเพียงแค่ 579,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับด้านหลัง มาพร้อมกล้องถอยนะครับ ผมไฟท้ายแบบโดนัทแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวล้อยางอะไหล่ต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 คิ้วโครเมียมนะครับ กล้องถอยโลโก้ต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ ด้านบนหลังคาก็จะเป็นราวหลังคานะครับ แบบแยกชิ้นซ้ายขวาแบบยกสีดำนะครับ ล้อแม็กอลลอย 17 นิ้วเดิมโรงงาน บันไดข้างเดิมไม่มีเบียดไม่มีปีนฟุตบาทนะครับ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย มือจับเบ้ากันรอยต่างๆ ก็ใส่มาให้ครบเลย กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า คิ้วกันสาดใส่มาให้ครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชม ล้อแม็กจะเป็น ดรัมเบรกหลังนะครับ ดิสเบรกหน้านะครับ บันไดข้างจะเป็นดำล้วนครับ สวยงามแบบนี้เลย นี่ฮะ สนใจเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามานะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวท็อปขับ 4 จะมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้รุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามา ด้านหน้าไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนซ้ายขวา แล้วก็มีที่ฉีดล้างไฟหน้าให้ด้วยนะครับสำหรับตัว 4 wheel นี่ครับคุณผู้ชม ที่ฉีดไฟหน้านะครับ ตรงนี้นะฮะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนลูกแก้วนะครับ ซ้ายขวากระจังหน้าให้มาเป็นคิ้วโครเมียม มีตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตัวระบายอากาศนะครับ ถ้าเป็นเครื่องดีเซลจะมีจมูกตรงนี้นะครับ นี่ครับ เครื่องดีเซลนะครับ 3,000 ซีซีนะครับ เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 wheel ด้วยนะครับ คันนี้ใครสนใจ ราคาเพียง 579,000 บาท ได้ Fortuner 7 ที่นั่งไปใช้งานตัวท็อป รถสวย สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายครับ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมภายนอกภายในเดิมนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเดิมนะครับล้อแม็ก ดิสเบรกหน้านะครับดัมเบรกหลัง บันไดข้างเดิมๆเลย มาดูภายในของคันนี้กันหน่อยนะครับ นี่ฮะภายในคันนี้ได้เบาะหนังสีเบจครับคุณผู้ชม ภายในจะเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีเทาตัดด้วยสีเบจมาพร้อมเกียร์ออโต้แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นเกียร์4 wheel นะครับนี่ครับ น่าใช้งานนะครับคันนี้ระบบแอร์ออโต้ครับจอเดิมโรงงาน ระบบนำทาง Navigator ต่างๆ ก็ใส่ให้มาครบเลยนะครับคันนี้ เลขไมล์วิ่งไป 170,000 โลนะครับ ไมล์เดิมเช็คศูนย์ นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ Toyota Fortuner รุ่นท็อปขับ 4 จากราคา ล้านกว่านะครับ เหลือแค่ 579,000 บาท คันนี้ปี 12 ครับ นี่แผงประตูเป็นสีเบจเหมือนกันนะครับ เบจตัดเทานะครับ สวยงาม ด้านหลังนะครับ เบาะนั่งสบายครับ นะครับภายในกว้างนะครับนั่งสบายนะครับระบบแอร์ก็เป็นแอร์เพดานหมดแล้วนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลย นี่ครับ เบาะสวยทุกตัวไม่มีขาดนะครับทำความสะอาด ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ ตัว 4 wheel ตัวนี้จะเหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมหน้าแชมป์ตอนนี้ถือว่าหายากแล้วนะใครสนใจเพราะราคาเนี่ยแต่ต้องได้นะครับ 579,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจรีบด่วนเลย Fortuner นะครับ 3.0 D4D VN Turbo แบบ Full Time 4 Wheel นี่ครับปี 2012 ก็จะมีคิ้วโครเมียมโลโก้ Fortuner มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับมีกล้องถอย นะครับฝาท้ายก็เปิดได้นะครับแมนนวลแบบนี้ นี่ฮะ พรมยางด้านหลังมีใส่มาให้นะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเบาะแถวหลังก็สามารถพับเก็บและแขวนข้างแบบนี้นะครับ ตามสไตล์ Fortuner นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้มาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งสำหรับ Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์ เครื่อง 3,000 นะครับดีเซล 4 wheel คันนี้ครับคุณผู้ชม ราคาเพียง 579,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจอย่าลืมติดต่อเพิ่มเติมเข้ามา รถสวยรับประกันโครงสร้างเดิมครับคันนี้ ภายในสวยเบาะหนังสีเบจครับ ใครหา Fortuner ขับ 4 อยู่บ้างนะครับเอาไปใช้งานบนดอยบนเขา นะครับสบายๆเลยคันนี้ นะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง น่าใช้งานครับกุญแจเป็นรีโมทบิดสตาร์ทนะครับ พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับคุณผู้ชมมี cruise control ให้ นะครับแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ 1 ตัวนะครับ กระจก 4 บานเป็นไฟฟ้าทุกบานออโต้ 1 บานฝั่งคนขับนะครับ มีปุ่มฉีดไฟหน้าให้ด้วยนะครับ ปรับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าตัว Security สัญญาณการขโมยต่างๆมีครบเบ้ากุญแจไม่มีเยินนะครับสวยๆเลยนะครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับคันนี้ Fortuner 3.0V Auto 4 Wheel Drive นะครับ 2012 ราคา 579,000 บาท เลขไมล์ 177,000 กว่าโล นะครับสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามา รถสวยอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้มาอัปเดตสต็อกกันสำหรับโฉมหน้าแชมป์ Fortuner โฉมแชมป์นะครับ นี่ครับคันแรกของเรานะฮะ 579,000 บาทเลขไมล์ 177,000 กว่าโลนะครับ Toyota Fortuner โฉมปี 2012 หน้าแชมป์รุ่น 3.0V 4 Wheel รุ่นท็อปสีบรอนซ์เงิน ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคันแรก มาดูคันที่ 2 กันนะครับ เป็นโฉมหน้าแชมป์เครื่องเบนซินคันนี้ เรียกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยสำหรับตัวนี้ นี่ครับสังเกตว่าที่จมูกที่ฝากระโปรงไม่มีจมูกนะครับนี่ฮะจะเป็นเครื่องเบนซินรุ่น 2.7V เบนซินสีดำ เลขไมล์ใช้งานเดิมๆ 110,000 กว่าโลนะครับราคาขายเพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้นเองครับวันนี้เครื่องเบนซินครับ 2.7V เบนซินคันนี้ได้ปี 2015.16 ครับ หรือตัว Midnight Shine นั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ Midnight Shine จะเป็นล้อแม็กรมดำและคันนี้ได้สีดำด้วยนะครับคุณผู้ชมสปอร์ตเท่มากๆเลยนะฮะ ดูเข้มนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเหมือนกันนะครับบริเวณคิ้วไฟตัดหมอกเพิ่มเติมมาให้เป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สำหรับตัว Midnight นะครับด้านในจะเป็นสีดำล้อแม็กรมดำ นะครับคิ้วไฟตัดหมอกโครเมียมใส่มาให้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนสวยๆ นี่ครับล้อแม็กรมดำ17 นิ้วครับดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลัง กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ บันไดข้างดำนะครับเน้นความสปอร์ตเพิ่มเติมขึ้นสำหรับตัว Midnight Shine นะครับคันนี้ได้ตัว 2.7 เบนซินใครหาตัวเบนซินอยู่คันนี้ราคาสุดประหยัดเลย 519,000 เลขไมล์เบาๆ 110,000 กว่าโลครับคันนี้ นี่ฮะ ล้อแม็กรมดำ สปอร์ตเท่ๆเลยนะฮะด้านหลังนะครับ ไฟท้ายของเขานะครับนี่ครับเป็นไฟโดนัทแบบนี้นะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยมีกล้องมองหลังให้ครบนะครับคุณผู้ชม คิ้วต่างๆโครเมียมเดิมอยู่ครบเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามน่าใช้ครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับขัดสีฉวีวรรณเรียบร้อยแล้วนะครับผิวพรรณ เงาๆเลยคันนี้นะฮะ สีดำหล่อๆหลังคาเป็นราวหลังคานะครับแบบยกซ้ายขวาสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3มาครบเลย รอบคันรถสวยโครงสร้างเดิมไม่มีเบียดไม่มีชนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ 2.7V เบนซินนะครับ 2015.16 ตัว Midnight Shine ด้วยนะครับคันนี้ราคา 519,000 บาทเท่านั้น สนใจอย่าลืมแจ้งเข้ามานะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 หลังคาเดิมๆครับ มีราวหลังคาซ้ายขวาให้ด้วยแบบยกนะครับคุณผู้ชม นี่ครับภายในได้พรมสีเทานะครับตะเข็บแดงใส่มาให้ด้วยนะครับแบบนี้ นี่ครับ เบาะภายในสำหรับตัว Midnight Shine จะเป็นเบาะหนังสีดำครับคุณผู้ชม นะครับเพดานเป็นสีเบจครับ แอร์เพดานต่างๆอยู่ครบนะครับ ช่องแอร์ต่างๆอยู่ครบมือจับต่างๆอยู่ครบครับสวยงามโครงสร้างเดิมๆ Midnight Shine เครื่องเบนซิน 2015.16 ราคาเพียง 519,000 บาทเท่านั้น มีเครดิตจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับคุณผู้ชม จองล็อกรถไว้นะครับ มีเอกสารเตรียมรอได้เลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ครับ น็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คซีลเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาท ยังอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมคันนี้ รถสวยครับ เครื่องเบนซิน 2.7V เบนซิน หน้าแชมป์ และเป็นแชมป์ตัวสุดท้ายด้วยครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัว All New นะครับ ปี 15.16 แชมป์ตัวสุดท้าย Midnight Shine ใครหาตัวแชมป์เบนซินอยู่ คันนี้สวยมากครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ราคาเพียง 519,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับคุณผู้ชม รถสวยน่าใช้งานอีกหนึ่งคันครับคันนี้ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมครับ ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ มาดูภายในกันต่อเลยสำหรับเจ้า Midnight Shine เบนซินคันนี้ นี่ฮะด้านหลัง แผงประตูสวยๆเลย สภาพเนียนสวยนะครับ ตัว safety ล็อกเด็กต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ ภายในก็ได้พรมนะครับ เป็นพรมสีเทานะฮะตะเข็บแดงแบบนี้นะครับ ดูสปอร์ตตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำได้ลงตัวมากๆเลยนะฮะ เบาะหนังภายในเป็นเบาะหนังดำเดิมโรงงานครับคุณผู้ชม เบาะไม่มีขาดนะครับ สภาพสวย เพดานสวยสะอาดสะอ้าน ช่องแอร์ไม่มีหลุดไม่มีแตกนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยคันนี้ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ 519,000 บาท เลขไมล์แจ้งเลยนะครับ 110,000 กว่าโลเท่านั้น รถปี 2015.16 วันนี้รีวิวอัปเดตณวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ วันแม่นะครับ ใครต้องการหารถครอบครัวไปใช้งานนะครับ ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ มีทุกรุ่นเลยสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งของเราขายดีมาก เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีผิดกฎหมายครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ นี่ครับเกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ หน้าจอ DVD นะครับ จอเดิมโรงงานระบบนำทางต่างๆ ใส่มาให้ครบเลย พวงมาลัย multifunction มาครบเลยครับคุณผู้ชม เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ 1 ตัวนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ แผงควบคุมกระจกนะครับ ทั้ง 4 บานเป็นไฟฟ้าหมดออโต้ 1 บานนะครับผม นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งาน ไมล์110,000นะครับผม ราคา 519,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อข้อมูลติดต่อด้านล่างนะครับ เบอร์ตัวติดต่อลิงก์ไลน์นะครับ สามารถคลิกเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตกันให้ชมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับโฉมหน้าแชมป์ทั้ง 3 คัน นี่ครับ เบนซินนะฮะ 2.7V เบนซินนะครับ เลขไมล์110,000 ได้โฉมแชมป์ปี 15.16 เป็นตัว Midnight Shine ด้วยเครื่องเบนซิน ราคา 519,000 บาท สนใจติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม รถสวยอีกหนึ่งคัน สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มาปิดท้ายคันสุดท้ายกันคันนี้นะครับ Toyota Fortuner เครื่องดีเซล เรียกว่าเป็นตัว Limited หายากนะครับ เหลือไฟตัดหมอกนะครับ สั่งมาให้แล้วนะครับ สั่งอะไร เปลี่ยนไฟตัดหมอกมาให้แล้วอะไรกำลังมาเราใส่ให้ครบๆเลยคันนี้นะครับ รถสวยมากคันนี้ ได้สีขาว เลขไมล์ 96,000 โล ไมล์น้อยมากครับคันนี้ Toyota Fortuner รุ่น 2.5V Auto ขับ 2 2013 ไมล์ 96,000 ครับคุณผู้ชม ราคา 589,000 บาท ใครสนใจรีบคว้าเลยคันนี้สวยมากๆนะฮะ นี่ครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลน ซ้ายขวากระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียม ได้เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ด้วยนะครับ เรียกว่าค่อนข้างหายากมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ เครื่อง 2,500 ดีเซลโฉมแชมป์สีขาวนะครับ จากราคาล้านกว่าเหลือเพียงแค่ 589,000 บาท ที่สำคัญเลขไมล์ยังใช้งานไม่ถึง 100,000 โล นี่ครับ โครงสร้างรอบคันรถสวยเดิมๆเลย ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามากระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า บันไดข้างเป็นสีดำนะครับ ล้อแม็กอลลอย 17 นิ้ว ดิสเบรกคู่หน้าด้ามหลัง ยางปี 2023 4 เส้นเลย คันนี้แถมคิ้วกันสาดให้ด้วย 4 บานนะครับ หลังคาด้านบนนะครับ ก็เป็นราวหลังคาแบบยกแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ราวหลังคาแบบยกนะครับ สามารถเพิ่มเติมเสริมแหลกหลังคาได้นะครับ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 มาครบเลย ด้านท้ายโครงสร้างเดิม ไฟท้ายเดิม กล้องถอยนะครับเครื่องยนต์เป็น 2005 ดีเซล VN Turbo นะครับ นี่ฮะ ใส่มาให้ครบเลย รถสวยพร้อมใช้งาน เลขไมล์ 96,000 โล ใครสนใจคันนี้ติดต่อด่วนเลยนะ 589,000 บาทครับ รถสวยคุณภาพเกรด A วันนี้เอาโฉมแชมป์ทั้ง 3 คันมาอัปเดตกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็พรมนะครับ จะเป็นพรมสีน้ำตาลกาแฟแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ เป็นพรม 6D นะครับ เบาะแถวที่ 3 ก็พับเก็บแล้วแขวนข้างได้เลย ก่อนส่งมอบจะมีเก็บงานสปาภายในภายนอกขัดสีให้รอบหนึ่ง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับ มี warranty หลังการขายให้ 3 เดือนนะครับ service ให้ฟรีหลังการขาย 3 เดือน มีบริการดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะครับคุณผู้ชม สนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมคันนี้ นี่ครับ น็อตฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่มีถอดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ โครงสร้างเดิม ตะเข็บซีลเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์เลนบาร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมๆครับ ได้พรม 6D ด้วยนะครับ คันนี้สีน้ำตาลกาแฟ นี่ฮะ เรียกว่ารถสวย รับประกันโครงสร้างเดิมนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ ก็เดิมโรงงานหมดนะครับ เฟรมต่างๆก็สวยนะครับ ราคา 589,000 บาท ใครสนใจติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ 2.5V Auto ปี 2013 นะครับ ไมล์ 96,000 โล ราคา 589,000 บาท ใครตามหาเครื่องดีเซล 2,500 อยู่บ้างนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย นะครับ แอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ นี่ฮะ บันไดข้างเดิมโรงงานนะครับ มาดูภายในกันนะครับสำหรับคันนี้ ภายในสวยสะอาดสะอ้านมากครับคุณผู้ชมดูครับ แผงประตูต่างๆยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะฮะริ้วรอยแทบไม่มีเลยครับคุณผู้ชม นะวิ่งน้อยครับวันนี้ใช้งานน้อยครับ ภายในสวย นี่ครับเบาะสีเบจนะครับคุณผู้ชม ภายในสวยเบาะตึงทุกตัวไม่มีขาดครับ นี่ครับพรม6D ต่างๆ ใส่มาให้ครบเลยนะครับคันนี้สวยงามน่าใช้งานมากๆเลย ได้เครื่อง 2,500 ดีเซลเป็นรถ rare item รุ่นนี้หายากนะครับ 2,500 ดีเซลออโต้นะครับ รุ่น 2.5V ออโต้ดีเซลขับ 2 Fortuner หน้าแชมป์ ปี 2013 กุญแจเป็นรีโมทบิดสตาร์ทมือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานครับ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับ 1 ตัวเบาะไม่มีขาดครับคุณผู้ชม เบาะสวยสภาพเนียนใส พวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้ นี่ครับเกียร์ออโต้คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้5 speed แล้วนะครับ นี่ฮะเป็น D4 นะครับ5 speed แล้ว อัตราการทดเกียร์ก็จะ smooth ขึ้นนะครับ ประหยัดขึ้นนะครับ เป็นเกียร์ออโต้5 speed ได้เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ด้วย ประหยัดขึ้นไปอีกนะฮะนี่ครับเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ระบบแอร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม หน้าจอ DVD กล้องมองหลังระบบนำทาง Navigator ใส่มาให้ครบ นะครับในราคา 589,000 บาท แถมเลขไมล์ยังวิ่งไปแค่ 96,000 กว่าโล วันนี้ณวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ มาอัปเดตรถสวยกัน ใครสนใจอย่าลืมติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่ครับแผงประตูกระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับออโต้ 1 บานฝั่งคนขับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า สัญญาณการขโมยต่างๆ มีให้ครบเลยนะครับปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์เบ้ากุญแจสวยๆ ไม่มีเยินครับคุณผู้ชม นี่ครับ สนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะ ไมล์96,000 โล Fortuner โฉมแชมป์ปี 13 รุ่น 2.5 ตัว V ออโต้ขับ 2 สีขาว สวยมาก นะครับ สนใจรีบด่วนรีบจองรีบจัดนะครับ รถมาไวไปไวนะครับ วันนี้มาอัปเดตสต็อก Toyota Fortuner โฉมแชมป์ทั้งดีเซลแล้วก็เบนซิน สนใจคันไหนเพิ่มเติมนะครับ ขอรายละเอียดมาได้เลย นะครับ เบอร์ติดต่อ 095 056 6926 ID Line และลิงก์ไลน์ด้านล่างมีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ฝาก Fortuner โฉมแชมป์ทั้ง 3 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ สนใจคันไหนเพิ่มเติมติดต่อเพิ่มเติมเข้ามา หวังว่าถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้วันที่ 8 สิงหาคมมาอัปเดตให้แล้วนะครับ Toyota Fortuner โฉมแชมป์ที่ต้นยูสคาร์ อยู่ซอยเสรีไทย 64 ปากซอยเลยนะครับ สาขา 2 สาขา 1 อยู่ด้านในนะครับ มีนบุรีกรุงเทพ มาไม่ถูกโทรมาเบอร์นี้ครับ 095-056-6926 นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สนใจรถคันไหนเพิ่มเติมอย่างไรแจ้งมาได้เลยที่นี่เรามีรถสวยมากมาย หลายรุ่นหลายคันให้เลือกนะครับ นี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่เอามารีวิวกันนะครับสำหรับตัว Fortuner โฉมแชมป์สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ